สรุปภาพรวมหลังตลาดหุ้นสหรัฐปิดวันที่ 24 เมษายน 2025 ตลาดหุ้นสหรัฐปิดพุ่งขึ้นติดต่อกันเป็นวันที่ 3 ขณะที่นักลงทุนประเมินผลประกอบการและรอติดตามข่าวภาษีศุลกากร โดยหุ้นกลุ่มชิปนำทีมเทคโนโลยีพุ่งแรง โดย Investopedia และบทวิเคราะห์พิเศษจากสำนักข่าวบารอน เผยแพร่วันที่ 24 เมษายน 2025 เวลา 18:38 น.ตามเวลาในสหรัฐแปลและเรียบเรียงโดยไอเดียลงทุน ดัชนีหุ้นสหรัฐปิดบวกอย่างแข็งแกร่งในวันพฤหัสบดี เนื่องจากนักลงทุนตอบสนองต่อรายงานผลประกอบการจำนวนมากจากบริษัทชั้นนำ และเฝ้ารอความคืบหน้าเกี่ยวกับนโยบายภาษีศุลกากร ดัชนี S&P 500 เพิ่มขึ้น 2%และดัชนี NASDAQ เพิ่มขึ้น 2.7%ขณะที่ดัชนีดาวโจนส์บวกอีก 1.2%หรือเกือบ 500 จุดทั้งนี้ตลาดกำลังได้รับแรงหนุนจากความหวังว่าโดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีสหรัฐจะลดข้อเสนอการขึ้นภาษีบางรายการลง และปรับลดอัตราภาษีนำเข้าสินค้าจากจีนที่ระดับ 145%อย่างมีนัยสำคัญ หุ้นของบริษัทที่ประกาศผลประกอบการรายไตรมาสเคลื่อนไหวโดดเด่นในวันพฤหัสบดีเช่น ServiceNow และ Hasbro พุ่งขึ้นราว 15%นำทีมกลุ่มผู้ชนะใน S&P 500 ขณะที่ Texas Instruments เพิ่มขึ้นมากกว่า 6%ส่วนบริษัทในกลุ่มดาวโจนส์อย่าง International Business Machines และ Procter & Gamble ลดลงเกือบ 7%และ 4%ตามลำดับขณะที่ PepsiCo ร่วง 5%และ Comcast ร่วงประมาณ 4% หุ้นของบริษัทด้านเทคโนโลยีทั่วโลกปรับตัวสูงขึ้นโดยทั่วหน้า โดยเฉพาะกลุ่มผู้ผลิตชิปเช่น Nvidia และ Broadcom พุ่งขึ้นเกือบ 4%และ 6%ตามลำดับขณะที่ Microsoft Amazon และ Tesla ต่างเพิ่มขึ้นมากกว่า 3%ส่วน Apple Alphabet และ Meta Platform ต่างขยับขึ้นประมาณ 2%โดย Alphabet ยังคงพุ่งต่อในการซื้อขายหลังปิดตลาดหลังรายงานผลประกอบการไตรมาสแข็งแกร่ง Intel ซึ่งก็รายงานผลประกอบการหลังตลาดปิดเช่นกันราคาหุ้นพุ่งขึ้นมากกว่า 4%ก่อนจะย่อลงในช่วงหลังชั่วโมงการซื้อขาย ขณะที่หุ้นชิปอื่นๆ ก็ปรับตัวขึ้นเช่น On Semiconductor บวก 9% Marvell Technology ขึ้นเกือบ 7%ส่วน Microchip Technology พุ่ง 12%นำทีมผู้ชนะใน NASDAQ ส่วนดัชนีหุ้นกลุ่ม Semiconductor VanEck ขยับขึ้น 5%ดัชนีค่าเงินดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งวัดค่าเทียบกับตะกร้าสกุลเงินต่างประเทศลดลง 0.6%มาอยู่ที่ 99.30 ในช่วงบ่าย เป็นการอ่อนค่าครั้งแรกในรอบ 3 วัน โดยเมื่อวันจันทร์ดัชนีเคยลดลงแต่ระดับต่ำสุดตั้งแต่เดือนมีนาคม 2022 ที่ 97.92 จากความกังวลต่อภาษีศุลกากร และผลกระทบต่อเศรษฐกิจสหรัฐ อัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอายุ 10 ปี ซึ่งส่งผลต่อดอกเบี้ยสินเชื่อหลายประเภท โดยเฉพาะสินเชื่อบ้านอยู่ที่ 4.32%ลดลงจากระดับ 4.39%ในวันพุธ ราคา bitcoin แทบไม่เปลี่ยนแปลงจากเมื่อวานหลังจากพุ่งขึ้น 2 วันติดจนแตะระดับสูงสุดตั้งแต่ต้นเดือนมีนาคม โดยอยู่ที่ 93,500 ดอลลาร์เพิ่มขึ้นจากระดับต่ำสุดของเช้าวันนี้ที่ 11,700 ดอลลาร์ ราคาทองคำล่วงหน้าซึ่งร่วงแรงเมื่อวานหลังจากพุ่งทำจุดสูงสุดราว 3,500 ดอลลาร์ต่อออนซ์ในวันอังคารติดบวก 2%ล่าสุดอยู่ที่ 3,360 ดอลลาร์ ขณะที่ราคาน้ำมันดิบเวสเท็กซัสซึ่งเป็นเกณฑ์อ้างอิงของสหรัฐเพิ่มขึ้น 0.8%อยู่ที่ 62.75 ดอลลาร์ต่อบาร์เรล ผู้เคลื่อนไหวโดดเด่นในดัชนี S&P 500 วันพฤหัสบดี หุ้นที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นอย่างน่าจับตามอง หุ้นของ ServiceNow พุ่ง 15.5%สูงสุดในกลุ่ม S&P 500 หลังบริษัทซอฟต์แวร์ด้านการจัดการระบบองค์กรบนคลาวด์รายนี้ รายงานยอดขายและกำไรไตรมาสแรกเหนือความคาดหมาย โดยระบุว่าประเด็นภาษีศุลกากรการเจรจาการค้า และการปรับปรุงประสิทธิภาพภาครัฐเป็น โอกาส มากกว่าความเสี่ยงสำหรับซอฟต์แวร์ที่ช่วยองค์กรอัตโนมัติ และปรับกระบวนการให้ทันสมัย Hasbro รายงานยอดขายและกำไรไตรมาสแรกเหนือความคาดหมายหุ้นเพิ่มขึ้น 14.6%โดยบริษัทยังคงเป้าหมายตลอดทั้งปี แม้ยังมีความไม่แน่นอนจากประเด็นภาษีนอกจากนี้ยังประกาศขยายข้อตกลงลิขสิทธิ์กับดิสนีย์ทำให้ Hasbro จะยังคงผลิตของเล่นจากแฟรนไชส์ยอดนิยมอย่าง Marvel และ Star Wars Microchip เทคโนโลยีผู้ผลิตเซมิคอนดักเตอร์เปิดตัวโมดูลพลังงานรุ่นใหม่ที่ออกแบบมาเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการจัดการพลังงานในศูนย์ข้อมูล และระบบอัตโนมัติในโรงงาน โดยเน้นการลดการสูญเสียพลังงาน และประหยัดพื้นที่บนบอร์ดผลักดันให้ราคาหุ้นเพิ่มขึ้น 12.4%หุ้นที่ปรับตัวลดลงอย่างมีนัยสำคัญ หุ้นของไฟเซิร์ฟร่วงหนัก 18.5%มากที่สุดในกลุ่ม S&P 500 หลังรายงานผลประกอบการที่หลากหลายแม้กำไรจะสูงกว่าที่คาด แต่รายได้กลับต่ำกว่าคาดการสะท้อนการเติบโตที่ชะลอตัวในธุรกิจเครื่องรับชำระเงินโคลเวอร์และปริมาณการใช้บริการจ่ายเงินที่ลดลงในกลุ่มโซลูชันร้านค้า นอกจากนี้ยังประกาศเข้าซื้อบริษัทฟินเทคของบราซิลชื่อ Money Money เพื่อเสริมบริการให้โคลเวอร์ด้วยการปล่อยสินเชื่อแก่ธุรกิจขนาดเล็กในบราซิล LKQ ผู้จัดหาชิ้นส่วนยานยนต์พลาดเป้ารายได้ไตรมาสหุ้นร่วง 11.6%โดยมีกำไรต่อหุ้นที่ปรับแล้วลดลงจากปีก่อน และรายงานกระแสเงินสด อิสระติดลบแม้จะยังคงเป้าหมายเดิม แต่บริษัทได้จัดตั้งคณะทำงานเฉพาะกิจเพื่อประเมินผลกระทบและโอกาสจากการเปลี่ยนแปลงนโยบายการค้าโลก International Business Machines หรือ IBM แม้จะรายงานผลประกอบการไตรมาสดีกว่าคาด แต่ CEO บริษัทเตือนว่าลูกค้าอาจลดการใช้จ่ายเพื่อรับมือกับความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจ และการเปลี่ยนแปลงนโยบายรัฐส่งผลให้หุ้นร่วง 6.6%ในวันพฤหัสบดี ดัชนีหลักมุ่งหน้าสู่สัปดาห์แห่งชัยชนะ ด้วยการปรับตัวขึ้นอย่างมากติดต่อกัน 3 วันดัชนีหุ้นหลักของสหรัฐกำลังมุ่งหน้าสู่การปิดบวกในรอบสัปดาห์เป็นครั้งที่ 2 ในรอบ 3 สัปดาห์จนถึงช่วงปิดตลาดวันพฤหัสบดีดัชนีดาวโจนส์เพิ่มขึ้น 2.4%สำหรับสัปดาห์นี้ ขณะที่ดัชนี S&P 500 และ NASDAQ Composite เพิ่มขึ้น 3.8%และ 5.4%ตามลำดับแม้จะเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ แต่ก็ยังน้อยกว่าสัปดาห์ก่อนหน้า อย่างไรก็ตามดัชนีเหล่านี้ยังคงติดลบในเดือนนี้ โดยเฉพาะ NASDAQ ที่ยังคงติดลบเล็กน้อย Intel ร่วงในการซื้อขายหลังปิดตลาดหลังคาดการผลประกอบการน่าผิดหวัง Intel เปิดเผยแนวโน้มผลประกอบการไตรมาสถัดไปที่ต่ำกว่าคาดส่งผลให้ราคาหุ้นร่วงลงในการซื้อขายหลังปิดตลาดวันพฤหัสบดี ผู้ผลิตชิปรายนี้คาดว่ารายได้ในไตรมาส 2 จะอยู่ระหว่าง 11.2 พันล้านดอลลาร์ถึง 12.4 พันล้านดอลลาร์ ซึ่งต่ำกว่าที่นักวิเคราะห์คาดไว้ และยังคาดว่ากำไรต่อหุ้นแบบปรับปรุงจะอยู่ในระดับเท่าทุน ซึ่งต่ำกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการณ์เช่นกัน ราคาหุ้น Intel ลดลงประมาณ 5%หลังปิดตลาดแม้จะพุ่งขึ้นมากกว่า 4%ในช่วงการซื้อขายปกติวันพฤหัสบดี โดยราคาหุ้นปรับตัวเพิ่มขึ้นประมาณ 7%ในปี 2025 จนถึงวันปิดตลาดวันพฤหัสบดี Intel รายงานรายได้ไตรมาสแรกอยู่ที่ 12.67 พันล้านดอลลาร์ลดลงน้อยกว่า 1%เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อน และสูงกว่าที่นักวิเคราะห์คาดไว้กำไรสุทธิแบบปรับปรุงอยู่ที่ 580 ล้านดอลลาร์ หรือ 13 เซนต์ต่อหุ้นลดลงจาก 759 ล้านดอลลาร์ หรือ 18 เซนต์ต่อหุ้นในปีก่อน แต่ยังสูงกว่าที่นักวิเคราะห์คาด ธุรกิจ Foundry ของ Intel ซึ่งผลิตชิปให้กับบริษัทอื่นมีรายได้ 4.7 พันล้านดอลลาร์สูงกว่าที่คาดไว้ ไตรมาสแรกถือเป็นก้าวที่ถูกต้อง แต่ยังไม่มีทางลัดในการกลับสู่เส้นทางการเพิ่มส่วนแบ่งตลาดและการเติบโตอย่างยั่งยืน ลิปบูตันประธานเจ้าหน้าที่บริหารซึ่งเข้ารับตำแหน่งเมื่อเดือนมีนาคมกล่าวและเสริมว่า เรากำลังดำเนินการอย่างรวดเร็วเพื่อยกระดับประสิทธิภาพการดำเนินงาน รายงานนี้เกิดขึ้นหลังมีข่าวว่า Intel เตรียมลดพนักงานลงมากกว่า 20%เพื่อปรับโครงสร้างองค์กรให้กระชับขึ้น อัลฟาเบตพุ่งในการซื้อขายหลังปิดตลาดจากกำไรที่แข็งแกร่ง บริษัทแม่ของ Google Alphabet รายงานรายได้ และกำไรในไตรมาสแรกที่สูงกว่าที่นักวิเคราะห์คาดไว้ส่งผลให้ราคาหุ้นเพิ่มขึ้นในการซื้อขายหลังปิดตลาดวันพฤหัสบดี บริษัทเทคโนโลยีรายใหญ่รายงานรายได้ 90.23 พันล้านดอลลาร์เพิ่มขึ้น 12%เมื่อเทียบกับปีก่อน และสูงกว่าคาดการณ์ของนักวิเคราะห์กำไรสุทธิอยู่ที่ 34.54 พันล้านดอลลาร์ หรือ 2.81 ดอลลาร์ต่อหุ้นเพิ่มจาก 23.66 พันล้านดอลลาร์ หรือ 1.89 ดอลลาร์ต่อหุ้นในปีก่อนซึ่งสูงกว่าที่วอลล์สตรีทคาด รายได้จาก Google Cloud เพิ่มขึ้น 28%เป็น 12.3 พันล้านดอลลาร์ ส่วนรายได้จาก Search และธุรกิจอื่นๆ เพิ่มขึ้น 10%เป็น 50.7 พันล้านดอลลาร์ ซุนดาพิชัยประธานเจ้าหน้าที่บริหารกล่าวว่าการเติบโตของการค้นหานั้นขับเคลื่อนโดย การมีส่วนร่วมจากฟีเจอร์อย่าง AI Overviews ซึ่งมีผู้ใช้งานถึง 1.5 พันล้านคนต่อเดือน บริษัทยังประกาศเพิ่มเงินปันผลรายไตรมาสขึ้นอีก 5%เป็น 21 เซนต์และประกาศซื้อหุ้นคืนเพิ่มเติมอีก 70 พันล้านดอลลาร์ ราคาหุ้นอัลฟาเบตเพิ่มขึ้นเกือบ 5%ในการซื้อขายหลังปิดตลาด โดยราคาหุ้นลดลงประมาณ 16%ในปี 2025 จนถึงวันพฤหัสบดี สายการบินถูกกระทบจากการร่วงลงของ demand เที่ยวบินภายในประเทศอย่างรวดเร็ว ท้องฟ้าในปีนี้อาจไม่สดใสนัก Southwest American และ Alaska Airlines เป็นสายการบินล่าสุดที่ออกมาแสดงความระมัดระวังเกี่ยวกับแนวโน้มตลอดปีนี้ โดยดึงเป้าหมายผลประกอบการปี 2025 และปีต่อๆไปออกเนื่องจากความต้องการเที่ยวบินภายในประเทศลดลง บ๊อบ จอร์แดนประธานเจ้าหน้าที่บริหารของสายการบิน Southwest Airlines กล่าว เมื่อวันพฤหัสบดีว่าการลดลงของ demand ที่ตรวจพบตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์นั้น ถือเป็นการลดลงที่รวดเร็วมาก เขากล่าวกับสถานี CNBC ว่า นี่น่าจะเป็นการลดลงที่รุนแรงที่สุดนอกเหนือจากช่วงโควิดแล้ว สายการบินเชื่อว่าสาเหตุมาจากความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจมากกว่าการที่บริษัทกำลังจะเริ่มเก็บค่ากระเป๋าเพิ่มเติม หรือการจัดที่นั่งแบบระบุหมายเลขเขากล่าว หลายอย่างผมคิดว่าเป็นปฏิกิริยาของผู้บริโภคต่อภาษีตอบโต้ เขากล่าวต่อใน CNBC บางส่วนอาจเป็นการเร่งใช้จ่ายก่อนที่ภาษีจะมีผลจริง ดังนั้น demand อาจกลับมาได้ อเมริกันและอลาสก้าแอร์ไลน์ก็ได้ปรับเป้าหมายเช่นเดียวกันโดยเข้าร่วมกับสายการบินอื่นอย่างยูไนเต็ดและเดลต้าซึ่งได้ดำเนินการคล้ายกัน ยูไนเต็ดเพิ่งเสนอการคาดการณ์แบบ 2 แนวทาง ที่คำนึงถึงความเป็นไปได้ของภาวะถดถอยขณะที่เดลต้าเลือกที่จะไม่ยืนยันคาดการณ์เดิมในปีนี้ Southwest Airlines ประกาศเมื่อวันพุธว่าได้ดึงเป้าหมายทั้งปี 2025 และ 2026 และมีแผนจะลดจำนวนเที่ยวบินโดยสมัครใจ โดยอธิบายว่าเที่ยวบินในประเทศยังคงเป็นสัดส่วนสำคัญของธุรกิจมากกว่าคู่แข่ง อเมริกันก็ได้ถอนคำแนะนำผลประกอบการทั้งปีออกเมื่อวันพฤหัสบดี โดยระบุถึงยอดขายในประเทศที่อ่อนแอ โดยเฉพาะในชั้นประหยัด และจากช่องทางขายผ่านเว็บไซต์ท่องเที่ยวภายนอก ซึ่งมักใช้เปรียบเทียบราคาตั๋วในการประชุมกับนักวิเคราะห์ ผู้บริหารของอเมริกันแอร์ไลน์ยังประเมินว่าอุบัติเหตุเครื่องบินตกในเดือนมกราคมทำให้บริษัทขาดทุนถึง 200 ล้านดอลลาร์จากยอดขาดทุนรวม 473 ล้านดอลลาร์ในไตรมาสที่ผ่านมา แต่ไม่คาดว่าจะส่งผลกระทบต่อยอดขายในอนาคตอีก ลูกค้ากลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่ไวต่อราคาเป็นพิเศษ สตีเฟน จอห์นสัน ประธานฝ่ายกลยุทธ์กล่าวตามบันทึกถอดเสียงของ Alpha Sense เราคิดว่านี่คือ demand ที่ยังไม่หายไป แต่แค่รอดูทิศทางของเศรษฐกิจก่อน CEO ของ Delta Airlines เอ็ด บาเตียนเคยกล่าวเมื่อต้นเดือนเมษายนว่า ชาวอเมริกันเริ่มมีพฤติกรรมเหมือนอยู่ในภาวะถดถอยแม้ว่าที่นั่งราคาถูกจะขายไม่ออกแต่ตั๋วพรีเมียมและเที่ยวบินระหว่างประเทศยังขายได้ดี โดยเฉพาะในกลุ่มลูกค้าที่มีกำลังซื้อสูง เป๊ปซี่ร่วงหลังลดคาดการณ์กำไรจากผลกระทบภาษี ราคาหุ้นของ PepsiCo ร่วงลงในวันพฤหัสบดีหลังบริษัทผู้ผลิตเครื่องดื่มและขนมขบเคี้ยวรายใหญ่ปรับลดคาดการณ์กำไรทั้งปีลงเนื่องจากผลกระทบจากภาษี บริษัทรายงานกำไรต่อหุ้นที่ปรับแล้วอยู่ที่ 1.48 ดอลลาร์จากยอดขาย 17.92 พันล้านดอลลาร์ต่ำกว่าที่นักวิเคราะห์จาก Visible Alpha คาดไว้เล็กน้อยที่ 1.50 ดอลลาร์และ 17.79 พันล้านดอลลาร์ตามลำดับ บริษัทกล่าวว่าขณะนี้คาดว่ากำไรต่อหุ้นในรูปแบบอัตราแลกเปลี่ยนคงที่จะทรงตัวเทียบกับปีก่อนลดลงจากเดิมที่คาดว่าจะเติบโตระดับกลางหลักเดียว เป๊ปซี่ให้เหตุผลว่า คาดว่าค่าขนส่งสินค้าในห่วงโซ่อุปทานจะเพิ่มขึ้นจากผลของภาษีความผันผวนทางเศรษฐกิจที่ยังสูง และกำลังซื้อของผู้บริโภคในหลายตลาดยังอ่อนแอและไม่แน่นอน CEO ของเป๊ปซี่นายรามอนลากวาต้ากล่าวว่า เมื่อมองไปข้างหน้า เราคาดว่าจะเจอกับความผันผวนและความไม่แน่นอนมากขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งในประเด็นการค้าระหว่างประเทศ ซึ่งจะทำให้ต้นทุนในห่วงโซ่อุปทานของเราสูงขึ้น ในวันอังคารที่ผ่านมากระทรวงสาธารณสุข และสำนักงานอาหารและแหล่งสาประกาศแผนการยกเลิกการใช้สีผสมอาหารบางชนิด ซึ่งมีการใช้ในผลิตภัณฑ์ขนมขบเคี้ยวยอดนิยมอย่างชีโตสของฟรีโตเล่ด้วยส่งผลให้การผลิตและยอดขายของเป๊ปซี่อาจได้รับผลกระทบเมื่อกฎใหม่นี้มีผลบังคับใช้ ราคาหุ้นของเป๊ปซี่ร่วงลง 5%ในช่วงการซื้อขายนอกเวลาทำการ และตั้งแต่ต้นปีจนถึงขณะนี้หุ้นเป๊ปซี่ลดลงไปแล้ว 11%ซึ่งมากกว่าการลดลงของดัชนี S&P 500 ในปี 2025 Comcast ร่วงหลังยอดผู้ใช้บรอดแบนด์และเคเบิลทีวีลดลง ราคาหุ้นของ Comcast ร่วงลงในวันพฤหัสบดีเนื่องจากยอดผู้ใช้บริการบรอดแบนด์และเคเบิลทีวียังลดลงอย่างต่อเนื่อง แม้ผลประกอบการไตรมาสแรกจะดีกว่าคาด และยอดผู้สมัครใช้บริการ Peacock จะเพิ่มขึ้นก็ตาม บริษัทมีรายได้ 29.89 พันล้านดอลลาร์ และมีกำไรต่อหุ้นที่ปรับแล้วอยู่ที่ 1.09 ดอลลาร์เทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนที่มีรายได้ 30.06 พันล้านดอลลาร์ และกำไรต่อหุ้นที่ 1.04 ดอลลาร์ นักวิเคราะห์จาก Visible Alpha คาดไว้ที่ 29.8 พันล้านดอลลาร์ และ 0.99 ดอลลาร์ Comcast ระบุว่าสูญเสียผู้ใช้บริการบรอดแบนด์ในสหรัฐไป 199,000 ราย และผู้ใช้บริการเคเบิลทีวีอีก 427,000 รายเมื่อเทียบกับปีที่แล้ว เหตุการณ์ไฟป่าที่ลอสแอนเจลิสเมื่อต้นปียังส่งผลกระทบต่อจำนวนผู้เข้าชมสวนสนุกของบริษัท โดยรายได้จากธุรกิจสวนสนุกร่วงลง 5.2%อย่างไรก็ตาม CEO นายไบรอัน แอล โรเบิร์ตกล่าวว่าธุรกิจสวนสนุกยังอยู่บนเส้นทางการเติบโตที่ยอดเยี่ยม โดยบริษัทเตรียมเปิดสวนสนุกใหม่ชื่อว่า Epic Universe ในออร์แลนโดเดือนหน้า และมีแผนจะสร้างสวนสนุกอีกแห่งในสหราชอาณาจักร บริการสตรีมมิ่ง Peacock และบริการมือถือ Xfinity Mobile ของ Comcast ยังเติบโตโดย Peacock มีจำนวนผู้สมัครใช้เพิ่มขึ้นกว่า 20%รวมเป็น 41 ล้านราย และเพิ่มจำนวนเบอร์โทรศัพท์มือถือในสหรัฐได้อีก 323,000 เบอร์ หุ้นของ Comcast ร่วงลงมากกว่า 3%ในช่วงการซื้อขายนอกเวลาทำการ และลดลงราว 11%นับตั้งแต่ต้นปีจนถึงปัจจุบัน American Airlines ถอนคาดการรายได้ทั้งปีตามคู่แข่ง American Airlines กลายเป็นสายการบินรายใหญ่รายล่าสุดของสหรัฐที่ถอนคาดการรายได้ปี 2025 ท่ามกลางความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจ สายการบินจากฟอร์ตเวิร์ธรัฐเท็กซัสได้ถอนคาดการรายได้ประจำปีเช่นเดียวกับเดลต้าแอร์ไลน์และเซาท์เวสต์แอร์ไลน์โดยระบุว่าจะให้ข้อมูลใหม่เมื่อภาพรวมเศรษฐกิจชัดเจนขึ้น สำหรับไตรมาสปัจจุบัน American Airlines คาดว่าจะมีกำไรต่อหุ้นที่ปรับแล้วระหว่าง 0.50 ถึง 1 ดอลลาร์ ซึ่งส่วนใหญ่อยู่ต่ำกว่าค่ากลางที่นักวิเคราะห์จาก Visible Alpha คาดไว้ที่ 0.95 ดอลลาร์ ในไตรมาสแรกบริษัทขาดทุนต่อหุ้นที่ปรับแล้ว 0.59 ดอลลาร์จากรายได้ 12.55 พันล้านดอลลาร์ นักวิเคราะห์คาดไว้ที่ขาดทุน 0.69 ดอลลาร์ และรายได้ 2.53 พันล้านดอลลาร์ เมื่อเดือนที่แล้ว บริษัทได้ประกาศปรับเพิ่มคาดการณ์ขาดทุนในไตรมาสแรกเป็นระหว่าง 0.60 ถึง 0.80 ดอลลาร์จากเดิมที่คาดขาดทุนเพียง 0.20 ถึง 0.40 ดอลลาร์ และปรับลดคาดการณ์รายได้จากเดิมที่คาดจะเติบโต 3%ถึง 5%เป็นทรงตัวจากระดับ 12.57 พันล้านดอลลาร์ในไตรมาส 1 ปี 2024 บริษัทระบุว่าการปรับลดคาดการณ์เกิดจากผลกระทบของเที่ยวบินที่ 5342 และความอ่อนแอของตลาดท่องเที่ยวภายในประเทศ ราคาหุ้นของอเมริกันแอร์ไลน์เพิ่มขึ้น 2.5%ในการซื้อขายล่าสุด โดยก่อนหน้านี้หุ้นของบริษัทลดลงมากกว่า 45%ในปี 2025 นี้ นักวิเคราะห์ Apple ลดราคาเป้าหมายแม้ยังแนะนำให้ซื้อ นักวิเคราะห์จาก Bank of America หนึ่งในกลุ่มที่มอง Apple ในแง่ดี ได้ปรับลดราคาเป้าหมายของหุ้น Apple ลง 10 ดอลลาร์เหลือ 240 ดอลลาร์ แม้ยังคงคำแนะนำซื้อไว้ ราคาเป้าหมายใหม่นี้ยังสูงกว่าค่าเฉลี่ยของนักวิเคราะห์ที่อยู่ที่ราว 234 ดอลลาร์ เหตุผลของการลดราคาเป้าหมายได้แก่ต้นทุนจากภาษีที่อาจกระทบต่ออัตรากำไร และความล่าช้าในการเปิดตัวฟีเจอร์ AI ซึ่งอาจส่งผลต่อความต้องการซื้ออุปกรณ์ ขณะเดียวกันราคาหุ้นของ Apple เพิ่มขึ้นเล็กน้อยราว 1%ไปอยู่ที่ประมาณ 207 ดอลลาร์ตามทิศทางของตลาดที่เป็นบวก Apple มีกำหนดรายงานผลประกอบการในวันพฤหัสหน้าหลังปิดตลาด และนักวิเคราะห์จาก Bank of America คาดว่ายอดขายในไตรมาสล่าสุดจะได้รับแรงหนุนจากการเร่งซื้อก่อนปรับราคาเนื่องจากภาษี แต่ได้ปรับลดประมาณการยอดขายระยะยาวลงเพื่อสะท้อนต้นทุนที่สูงขึ้นในการบริหารห่วงโซ่อุปทานที่ซับซ้อน และความล่าช้าในการเปิดตัวผู้ช่วยเสียงสิริที่มีฟีเจอร์ปัญญาประดิษฐ์ หุ้นของ Apple ลดลงราว 17%ตั้งแต่ต้นปีซึ่งต่ำกว่าดัชนี S&P 500 เมื่อสัปดาห์นี้บริษัทวิจัยแวนดาเผยว่านักลงทุนรายย่อยขายหุ้น Apple สุทธิแม้จะยังซื้อหุ้นอื่นเช่น Tesla และ Nvidia แวนดาเขียนไว้ในบันทึกวันพุธว่า สัญญาณจากนักลงทุนรายย่อยยังไม่ถึงขั้นถอนตัวเต็มรูปแบบ แต่ก็ใกล้เคียงในระดับหนึ่งแล้ว นักวิเคราะห์มองหุ้นอัลฟาเบตก่อนประกาศผลประกอบการ บริษัทแม่ของ Google Alphabet เตรียมรายงานผลประกอบการไตรมาสแรกหลังตลาดปิดในวันพฤหัสบดี โดยนักวิเคราะห์ส่วนใหญ่ยังคงมองบวกต่อความสามารถของบริษัทยักษ์ใหญ่ด้านเทคโนโลยีนี้ในการรับมือกับความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจ นักวิเคราะห์จากซิตี้กล่าวเมื่อไม่นานมานี้ว่าพวกเขาคาดว่า Google Search จะเป็นหนึ่งในแพลตฟอร์มสุดท้ายที่ได้รับผลกระทบจากภาวะเศรษฐกิจ และจะเป็นหนึ่งในแพลตฟอร์มแรกที่ฟื้นตัวกลับมา ซิตี้ยังเน้นย้ำถึงโอกาสในการเติบโตจากการใช้งานเครื่องมือปัญญาประดิษฐ์เช่น โหมด AI ในการค้นหาและโมเดลภาษาขนาดใหญ่เวอร์ชันล่าสุดอย่าง Gemini Morgan Stanley ก็อ้างถึงนวัตกรรมระดับแพลตฟอร์มที่ขับเคลื่อนด้วย AI ทั้งใน Search และ YouTube เป็นเหตุผลที่ทำให้มั่นใจในความสามารถในการเติบโตระยะยาว ซิตี้และมอร์แกนสแตนลีย์ให้ราคาเป้าหมายหุ้นอัลฟาเบตที่ 195 ดอลลาร์ และ 185 ดอลลาร์ตามลำดับ จากนักวิเคราะห์ทั้งหมด 19 รายที่ติดตามอัลฟาเบตโดย Visible Alpha มี 14 รายให้คำแนะนำซื้อ หรือเทียบเท่าที่เหลือให้คำแนะนำถือ โดยมีราคาเป้าหมายเฉลี่ยราว 194 ดอลลาร์ ราคาหุ้นอัลฟาเบตปรับขึ้น 2%มาอยู่ที่ประมาณ 161 ดอลลาร์ในช่วงบ่ายวันพฤหัสบดี แต่ยังคงลดลงประมาณ 16%นับตั้งแต่ต้นปี 2025 ในการประชุมประกาศผลประกอบการครั้งนี้อัลฟาเบตอาจถูกนักวิเคราะห์ตั้งคำถามเกี่ยวกับคำตัดสินของศาลแขวงสหรัฐ ซึ่งระบุว่า Google ดำเนินธุรกิจผูกขาดในอุตสาหกรรมโฆษณาออนไลน์อย่างผิดกฎหมายนักวิเคราะห์จากซิตี้กล่าวว่า จะไม่แปลกใจหาก Google ในที่สุดต้องแยกธุรกิจโฆษณาออกไป แต่ธุรกิจหลักของ Google อาจไม่ได้รับผลกระทบมากนัก อัลฟาเบตคาดว่าจะรายงานรายได้ไตรมาสแรกปีงบประมาณอยู่ที่ 89.16 พันล้านดอลลาร์เพิ่มขึ้นประมาณ 11%เมื่อเทียบกับปีก่อน และมีกำไรสุทธิ 24.68 พันล้านดอลลาร์ หรือ 2 ดอลลาร์ต่อหุ้นเพิ่มจาก 23.66 พันล้านดอลลาร์ หรือ 1.89 ดอลลาร์ต่อหุ้นในปีที่แล้ว Hasbro พุ่งแรงหลังเผยผลประกอบการแกร่ง และขยายดีลลิขสิทธิ์กับดิสนีย์ หุ้น Hasbro พุ่งขึ้นในวันพฤหัสบดี หลังบริษัทของเล่นเผยผลประกอบการไตรมาสแรกที่ดีกว่าคาด และประกาศขยายสัญญาลิขสิทธิ์กับดิสนีย์ บริษัทของเล่นและบอร์ดเกมรายใหญ่รายงานกำไรต่อหุ้นแบบปรับปรุงที่ 1.04 ดอลลาร์จากรายได้ 887.1 ล้านดอลลาร์เพิ่มขึ้น 17%จากปีก่อนและสูงกว่าที่นักวิเคราะห์จาก Visible Alpha คาดไว้ คริส ค็อกซ์ CEO กล่าวว่ากลยุทธ์ Playing to Win ที่เปิดตัวในไตรมาสก่อน ซึ่งตั้งเป้าการเติบโตของรายได้อย่างสม่ำเสมอไปจนถึงปี 2027 กำลัง เห็นผลในสภาพแวดล้อมที่ท้าทายของปีนี้ เนื่องจากความไม่แน่นอนของสถานการณ์ภาษีในปัจจุบัน Hasbro ระบุว่ายังไม่เปลี่ยนแปลงการคาดการณ์ทั้งปีที่เคยประกาศในเดือนกุมภาพันธ์ โดยในตอนนั้นบริษัทคาดการณ์ว่าจะมีการเติบโตของรายได้เพียงเล็กน้อยในปี 2025 และปรับคาดการณ์ EBITDA ไว้ระหว่าง 1.1 ถึง 1.15 พันล้านดอลลาร์ นอกจากนี้ Hasbro ยังประกาศขยายข้อตกลงลิขสิทธิ์กับดิสนีย์ต่อไปทำให้สามารถผลิตของเล่นและเกมที่เกี่ยวข้องกับแฟรนไชส์ของดิสนีย์อย่างมาเวลและ Star Wars ได้ต่อ หุ้น Hasbro เพิ่มขึ้น 16%ในการซื้อขายล่าสุดส่งผลให้กลับมาอยู่ในแดนบวกสำหรับปี 2025 CEO ใหม่ของ Intel เปิดตัวกับนักลงทุนครั้งแรกวันนี้ ลิปบูตันไมโครโฟนเป็นของคุณ ตันซึ่งได้รับการแต่งตั้งเป็น CEO ของบริษัทผู้ผลิตชิป Intel กลางเดือนมีนาคม ไม่ได้หายตัวไปจากสื่อเขาได้ขึ้นกล่าว เปิดงานอีเวนต์ของบริษัทในปลายเดือนนั้นด้วยชุดสูทและรองเท้าผ้าใบโดยไม่มีเนคไทพร้อมสารภาพว่า ยังมีหลายจุดที่เราทำได้ไม่ตรงกับความคาดหวังของคุณ แต่ช่วงบ่ายวันนี้จะเป็นครั้งแรกที่มีการรายงานผลประกอบการรายไตรมาสและการประชุมกับนักลงทุนภายใต้การนำขององค์เขานักลงทุน ที่เคยดันราคาหุ้นขึ้นหลังเขาได้รับแต่งตั้ง แต่ตอนนี้ราคาหุ้นได้ลดลงเกือบหมดแล้ว ต่างเฝ้ารอฟังแผนต่อไปของเขา ปี 2024 ที่ย่ำแย่ทั้งในแง่ของบริษัทและราคาหุ้นเป็นหนึ่งในเหตุผลที่อดีต CEO แพทเกลซิงเกอร์ตัดสินใจเกษียณในเดือนธันวาคม นักลงทุนจำนวนมากยังคงคาดหวังว่าบริษัทจะมีดีลใหม่ๆเกิดขึ้นบางครั้งเคยมีข่าวลือถึงขั้นว่าจะขายบริษัทออกไปเลย แต่ช่วงหลังยังไม่มีความคืบหน้าในเรื่องนี้ อย่างไรก็ดีมีข่าวสำคัญหลายเรื่องที่ต้องจับตา บริษัทเพิ่งประกาศขายหุ้น 51%ของธุรกิจชิปอันเทราให้กับบริษัท Private Equity Silver Lake ที่เน้นด้านเทคโนโลยี และมีรายงานถึงความเป็นไปได้ของการร่วมทุนในการผลิตชิปกับบริษัท TSMC จากไต้หวันแม้ล่าสุด TSMC ออกมาปฏิเสธ CC Wei CEO ของ TSMC กล่าวในการประชุมว่า TSMC ไม่ได้อยู่ระหว่างการเจรจากับบริษัทใดๆ เกี่ยวกับการร่วมทุนการให้สิทธิ์ใช้เทคโนโลยี หรือการถ่ายโอนเทคโนโลยี สำหรับไตรมาสล่าสุดนักวิเคราะห์ใน Wall Street คาดว่า Intel จะรายงานรายได้ที่ 12.3 พันล้านดอลลาร์ และกำไรสุทธิแบบปรับปรุงอยู่ที่ 41.6 ล้านดอลลาร์ ตามข้อมูลจาก Visible Alpha Wall Street อาจประเมินหุ้นใหม่หลังรายงานผลวันนี้ แต่ในขณะนี้บรรดานักวิเคราะห์ยังคงมีคำแนะนำระดับถือ ทั้งหมดโดยมีราคาเป้าหมายเฉลี่ยเพียงต่ำกว่า 23 ดอลลาร์ ซึ่งสูงกว่าราคาปิดวันพุธที่ 20.59 ดอลลาร์ประมาณ 10%หุ้น Intel ปรับขึ้นประมาณ 3%ในการซื้อขายล่าสุดก่อนรายงานผล IBM เตือนสภาพเศรษฐกิจอาจทำให้ลูกค้าชะลอการใช้จ่าย หุ้น IBM ร่วงลงในวันพฤหัสบดีหนึ่งวันหลังจาก CEO ของบริษัทเตือนว่าสภาพเศรษฐกิจมหภาคและนโยบายภาครัฐอาจทำให้ลูกค้าชะลอการใช้จ่าย ในถ้อยแถลงที่แนบมากับรายงานผลประกอบการไตรมาสแรก ซึ่งเผยแพร่เมื่อวันพุธอาวิน กฤษณะ CEO กล่าวว่า ในระยะสั้นความไม่แน่นอน อาจทำให้ลูกค้าหยุดชะงักและรอดูท่าที เขาเสริมว่าจากการพูดคุยกับลูกค้าเกี่ยวกับสภาพแวดล้อมทางเศรษฐกิจในปัจจุบันพบว่าบางรายยังคาดหวังการเติบโต แต่สำหรับลูกค้าที่ได้รับผลกระทบโดยตรงจากนโยบายรัฐบาลการชะลอตัวอาจเห็นได้ชัดกว่า โดยเฉพาะในธุรกิจที่ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจตามดุลยพินิจและโครงการของแผนกประสิทธิภาพภาครัฐ ถึงแม้จะมีคำเตือนเชิงลบแต่รายงานผลประกอบการยังคงแข็งแกร่ง โดย IBM รายงานกำไรต่อหุ้นแบบปรับปรุงที่ 1.60 ดอลลาร์สูงกว่าค่าเฉลี่ยนักวิเคราะห์ 0.20 ดอลลาร์รายได้เพิ่มขึ้น 0.5%จากปีก่อนหน้ามาอยู่ที่ 14.54 พันล้านดอลลาร์ รายได้จากธุรกิจซอฟต์แวร์เพิ่มขึ้น 7%เป็น 6.34 พันล้านดอลลาร์ ขณะที่รายได้จากธุรกิจที่ปรึกษาลดลงมากกว่า 2%เหลือ 5.07 พันล้านดอลลาร์ และรายได้จากธุรกิจโครงสร้างพื้นฐานลดลง 6%เหลือ 2.89 พันล้านดอลลาร์ IBM ยังคงเป้าหมายการเติบโตของรายได้ทั้งปีในสกุลเงินคงที่ที่อย่างน้อย 5%โดยกฤษณะกล่าวว่าบริษัทยังไม่เห็นการเปลี่ยนแปลงอย่างมีนัยสำคัญในการซื้อของลูกค้า และคาดการณ์ว่ารายได้ไตรมาสถัดไปจะอยู่ในช่วง 16.40 ถึง 16.75 พันล้านดอลลาร์ ซึ่งสูงกว่าคาดการณ์ของ Visible Alpha หุ้น IBM ร่วง 6%ในการซื้อขายล่าสุด ทำให้การลดลงของราคาหุ้นนับตั้งแต่ต้นปีอยู่ที่ประมาณ 5% P&G ปรับลดคาดการณ์ยอดขายและกำไรทั้งปี ราคาหุ้นของ Procter & Gamble ลดลงในเช้าวันพฤหัสบดีหลังยอดขายไตรมาส 3 ทางบัญชีปีงบประมาณต่ำกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการณ์และบริษัทได้ปรับลดแนวโน้มคาดการณ์ตลอดทั้งปีลง เจ้าของแบรนด์ไทด์ผงซักฟอกบาวตี้กระดาษเช็ดมือและแบรนด์อื่นๆ รายงานกำไรต่อหุ้นแบบปรับปรุงที่ 1.54 ดอลลาร์จากยอดขาย 19.78 พันล้านดอลลาร์ ขณะที่นักวิเคราะห์จาก Visible Alpha คาดการณ์ไว้ว่าจะอยู่ที่ 1.53 ดอลลาร์ และยอดขาย 20.20 พันล้านดอลลาร์ ยอดขายสุทธิในกลุ่มผลิตภัณฑ์ความงาม ผลิตภัณฑ์โกนหนวด ผลิตภัณฑ์ดูแลผ้าและบ้าน และผลิตภัณฑ์ดูแลเด็กผู้หญิง และครอบครัวลดลงขณะที่กลุ่มสุขภาพทรงตัว P&G ได้ปรับลดแนวโน้มทั้งปี โดยคาดว่ายอดขายจะใกล้เคียงกับปีก่อนหน้าขณะที่กำไรต่อหุ้นแบบปรับปรุงจะเติบโต 2% ถึง 4% ซึ่งต่ำลงจากที่ไตรมาสก่อนคาดการณ์ว่ายอดขายจะเติบโต 2% ถึง 4% และกำไรต่อหุ้นแบบปรับปรุงจะเพิ่มขึ้น 6% ไปอยู่ที่ระดับกลางที่ 6.98 ดอลลาร์ เรากำลังปรับตัวเลขคาดการณ์ในระยะสั้นให้เหมาะสมกับสภาพตลาดปัจจุบัน ขณะที่ยังคงเชื่อมั่นในโอกาสการเติบโตในระยะยาวของแบรนด์และตลาดที่เราดำเนินธุรกิจอยู่ โจน โมเลอร์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารกล่าว หุ้นของ P&G ซึ่งเป็นหนึ่งในหุ้นกลุ่มดาวโจนส์ลดลงมากกว่า 4% ในการซื้อขายล่าสุด โดยก่อนหน้านี้ราคาหุ้นลดลงเพียงเล็กน้อยราว 1% นับตั้งแต่ต้นปี หุ้นเซเวสร่วงหลังถอนคาดการณ์และลดจำนวนเที่ยวบิน หุ้นของสายการบินเซเวสลดลงในการซื้อขายก่อนเปิดตลาดวันพฤหัสบดี1วันหลังจากบริษัทประกาศถอนคาดการณ์ผลประกอบการตลอดทั้งปี และประกาศลดจำนวนเที่ยวบินเนื่องจากความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจมหภาค สายการบินที่ตั้งอยู่ในดัลลัสรายงานผลขาดทุนแบบปรับปรุงที่ 0.13 ดอลลาร์ต่อหุ้น จากรายได้ 6.43 พันล้านดอลลาร์ นักวิเคราะห์จาก Visible Alpha คาดว่าจะขาดทุนที่ 0.18 ดอลลาร์ต่อหุ้น จากรายได้ 6.39 พันล้านดอลลาร์ แม้ผลประกอบการไตรมาสแรกจะดีกว่าที่คาดไว้แต่บริษัทระบุว่า ในสภาพแวดล้อมที่ไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจในปัจจุบัน การคาดการณ์เป็นเรื่องยากเนื่องจากแนวโน้มการจองเที่ยวบินมีความผันผวนในระยะสั้น จึงขอถอนแนวโน้มคาดการณ์รายได้ก่อนหักดอกเบี้ยและภาษีของปีนี้และปีหน้า รายงานฉบับนี้ออกมาในช่วงเวลาที่บริษัทอยู่ในช่วงของการเปลี่ยนแปลงสำคัญเมื่อเดือนที่แล้ว Southwest ประกาศว่าจะเริ่มเก็บค่าธรรมเนียมกระเป๋า และเปิดตัวตัวเลือกตั๋วแบบประหยัดท่ามกลางแรงกดดันจากนักลงทุนเชิงรุก Elliott Investment Management ก่อนหน้านี้ ยังประกาศยกเลิกนโยบายการเลือกที่นั่งแบบเสรีที่เคยเป็นเอกลักษณ์ด้วย ซึ่งการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้จะเริ่มมีผลในปลายเดือนหน้า เรายังมั่นใจในแผนงานต่างๆ ที่เราได้วางไว้ และคุณค่าที่เราคาดว่าจะได้รับจากแผนเหล่านั้น เรามุ่งมั่นที่จะดำเนินการตามแผนอย่างมีวินัย พร้อมควบคุมสิ่งที่สามารถควบคุมได้ บ๊อบ จอร์แดนประธานเจ้าหน้าที่บริหารกล่าว เราจะลดจำนวนเที่ยวบินในช่วงครึ่งหลังของปีนี้การปรับตารางการบินกำลังดำเนินการอยู่ และจากการประเมินปัจจุบัน คาดว่าความจุเที่ยวบินตลอดปี 2025 จะเพิ่มขึ้นราว 1% เมื่อเทียบกับปีก่อนหน้า หุ้นของ Southwest ซึ่งลดลงเกือบ 25% ตั้งแต่ต้นปี จับตาระดับราคาของ ServiceNow ขณะหุ้นพุ่งจากผลประกอบการ หุ้นของ ServiceNow พุ่งขึ้นในการซื้อขายก่อนตลาดเปิดวันพฤหัสบดี หลังจากบริษัทซอฟต์แวร์สำหรับองค์กรรายงานผลประกอบการไตรมาสล่าสุดที่ดีกว่าคาดพร้อมทั้งคาดการรายได้จากการสมัครใช้งานที่สูงกว่าที่วอลล์สตรีทคาดไว้ จนถึงวันพุธราคาหุ้นของ ServiceNow ลดลงเกือบ1 ใน 4 ของมูลค่านับตั้งแต่ต้นปีส่วนหนึ่งเป็นเพราะความกังวลว่ารายได้ของบริษัทอาจได้รับผลกระทบจากแผนของรัฐบาลทรัมป์ที่จะลดการใช้จ่ายขององค์ภาครัฐ ความไม่แน่นอนเกี่ยวกับนโยบายภาษีของทรัมป์ก็เป็นอีกหนึ่งความกังวลของธุรกิจ แต่จีนามาสตานตูโอโนประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายการเงินของบริษัทระบุว่าเธอมั่นใจอย่างยิ่ง ในความสามารถของบริษัทในการรับมือกับช่วงเวลาแห่งความเปลี่ยนแปลงนี้ ตามรายงานของบารอน พร้อมเสริมว่าสัญญาณความต้องการจากผู้นำธุรกิจยังคงแข็งแกร่ง นับตั้งแต่หุ้นขึ้นไปแตะจุดสูงซ้ำสองครั้งในช่วงปลายเดือนมกราคม ราคาก็เคลื่อนไหวลงในกรอบแนวโน้มขาลดเป็นเวลาหลายเดือนก่อนจะทะลุกรอบแนวต้านด้านบนขึ้นมาในวันพุธ ซึ่งบ่งชี้ถึงการกลับตัวเป็นแนวโน้มขาขึ้น ที่สำคัญดัชนีความแข็งแกร่งสัมพัทธ์หรือ RSI ก็ยืนยันโมเมนตัมเชิงบวก แต่ยังไม่เข้าสู่ระดับที่บ่งชี้ว่าราคาหุ้นสูงเกินไป ซึ่งหมายความว่าหุ้นยังมีพื้นที่ให้ปรับขึ้นต่อได้อีก นักลงทุนควรจับตาบริเวณแนวต้านสำคัญของหุ้น ServiceNow ที่ราวๆระดับ 900 1,000 และ 1,160 ขณะเดียวกันก็ไม่ควรมองข้ามแนวรับที่สำคัญใกล้ระดับ 807 เพื่อนๆนักลงทุนสามารถสนับสนุนช่องไอเดียลงทุน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานได้ด้วย 4 ช่องทางง่ายๆ ดังนี้ 1. กดติดตามกดไลค์กดแชร์ หรือคอมเมนต์ใต้คลิป 2 สมัครเป็นสมาชิกช่องเพียง 50 บาทต่อเดือนเท่านั้น 3 ผ่าน QR Code พร้อมเพย์ตามที่แสดงในหน้าจอนี้ และ 4 ผ่านปุ่ม Super Thanks ขอบคุณมากๆครับ